หัวนี้ดีกว่าหัวที่แล้วป่ะ
โอเคครับ
ไม่ไม่ถึง
สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้ อา <coughs> จารย์จะมาไดผมบ๊อบให้ดูนะครับ เพราะว่า ช่างใหม่หลายคนนะครับยังไม่เข้าใจวิธีการไดผมทรงบ๊อบกันนะครับ ก็แบบง่ายๆนะครับวันนี้นะครับเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวทัดมาจับ มาจับคอหุ่นไว้อาจารย์ด้วยนะครับ
ไปจับไปจับ
ทัดจับคอหุ่น ถ้าเป็นหุ่นนะครับถ้าเราไปติดกิ๊บข้างบนเยอะไปผมมันจะเป็นรอยนะครับก็หลักการง่ายๆเลยครับก็คือ เราติดกิ๊บนะครับ บริเวณเหนือใบหูนะครับ เราคลำหาใบหูหูตรงไหนเราเอากิ๊บ แบ่งผมตรงเหนือใบหูนะครับมาที่ครึ่ง ศีรษะก่อนนะครับ นะพอเสร็จแล้วนะครับเราก็แบ่งอีกครึ่งหนึ่งครับ ของ ชั้นล่างนะครับอีกครึ่งหนึ่ง เราจะได้ฝึก วิธีการติดคลิป ไปด้วยนะครับ อ่านี้เมื่อกี้ทัดใดไว้อาจจะ ฟูไปนิดนึงนะครับ ฉีดน้ำใหม่ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราไดบ๊อบนะครับชั้นแรกนะครับเราจะไม่ให้ โคนมันยกมากเกินไปนะครับถ้าโคนมันยกมากไปมันจะกลายเป็นลูกชมพู่ข้างล่างถ้าเรา ทำข้างบนไม่ไม่ทุยนะครับ เราฝึกสลับมือนะครับสลับมือซ้ายมือขวาฝึกนะครับค่อยๆค่อยๆฝึกกันนะครับ ขอเก้าอี้ อ่า จากชั้นแรกเนี่ยนะครับ เราก็จะแบ่งได้ประมาณสองช่อก็คือสองหน้าแปรงนะครับ ครับแค่งุ้มเบาๆครับไม่ยกมากไปถ้ายกมากไปมันจะพองนะพอข้างล่างพองมากไปนะครับ ข้างบนเราได้ยกโคนไม่ได้มันก็จะกลายเป็นลูกชมพู่ข้างบนแฟบข้างล่างป่องนะครับเพราะฉะนั้นบ๊อบมันจะต้อง เป็นลูกฟุตบอลนะครับก็คืองุ้มทุยเท่ากันหมดนะครับยิ่งข้างบนยิ่งสูงก็ยิ่งโน้มสูงขึ้นไปนะครับ อ่าพอชั้นที่สองนะครับ เราก็ คือเราใช้แปรงเปียกนะครับ ยกโคนเบาๆนะครับจะใช้แปรงเปียกหรือแปรงกลมนะครับได้นะครับแต่ แล้วแต่ถนัดนะครับได้หมดทีนี้ถ้าผมยาวนะครับผมยาวเราจะเน้น เอาความเงานะครับหรือดึงโคนให้ตรงครับ ถ้าผมยาวนะครับ ให้มีความทุยขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าตรงกลางนะครับเราจะยกโคนให้ทุยสูงกว่าด้านข้างนะครับ ด้านข้างเราจะไม่ยกให้สูงเท่ากับตรงกลางนะครับไม่งั้นหัวจะดูบวมหมดนะครับเราจะเน้นเอาความทุยตรงนี้ มากที่สุดนะครับ อีกอย่างหนึ่งครับถ้าเรายกแปรงไว้สูงแล้วเราไปได ตรงปลายครับผมจะเป็นเป็นหักตรงนี้นะครับเวลาวางลงครับมันจะป่องข้างล่างแล้วหักตรงนี้นะครับก็คือเรายกสูงแล้วเราไปจี้ข้างล่างมันก็เลยทำให้เป็นลอนตรงนี้นะครับเป็นผมหักนะครับเพราะฉะนั้น ก่อนที่เราจะวางตรงปลายนะครับเราก็วางลงให้ต่ำครับ แล้วค่อยๆโค้งมัน ก่อนที่เราจะวางก็ หมุนแปรงสักเล็กน้อยนะครับเพื่อให้ปลายผมเงาครับแล้วค่อยวาง ก็จะโค้งตั้งแต่บนถึงข้างล่างนะครับ วางไหมครับพี่อยู่ข้างหลังนิดนึงนะเออนั่นแหละ อ่าเมื่อเราเสร็จตรงนี้แล้วนะครับเราจะแบ่งผมนะครับ ไปกันต่อครับข้างบนนะครับ ถ้าจะให้สวยนะครับเราจะแบ่งผมนะครับประมาณห้า ห้าชั้นนะครับ อันนี้เราก็จะดึงโคนนะครับให้รอบๆนะครับ อย่างที่อาจารย์พูดไว้เมื่อกี้นะครับผมยิ่งสูงนะครับเวลาที่เราใช้ ยกนะครับอันนี้เราก็ยกเก้าสิบองศาตามแนวศีรษะเข้าไปก่อนนะครับเวลาเรายกโคนครับถ้าเรายกมากไปมันจะกลายเป็นดึงนะครับตอนที่เราใช้แปรงเปียกมันจะกลายเป็นดึงย้อนโคนแล้วทำให้ผมฟูนะครับ เรายกเก้าสิบตามแนวศีรษะ
ดูเก้าสิบองศาจะได้ไม่ฟู
ฝั่งนี้เราก็จะต้องเปลี่ยนมือมาทางนี้นะครับไม่งั้นเราจะเดินข้ามหน้าลูกค้าไปนะครับ เออตรงนี้เรา พอมาช่อครั้งที่สามครับเราจะยกย้อนโคนขึ้นไปครับ คำว่าย้อนโคนครับเพื่อเราต้องการให้โคนผมมีวอลลุ่มมากขึ้นไปอีกนะครับ บางทีเราอาจจะเห็นเขาเป่าแบบนี้ครับ อันนี้ก็ยิ่งเพิ่มนะครับเพิ่มวอลลุ่มมากกว่าเดิมอีกนะถ้าเป่าข้างล่างเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ย้ำนะครับ เราจะอาจจะมีการย้ำช่อข้างล่างมารวมกันนิดนึงครับ เราจะให้ฝึกแบบนี้นะครับจะให้ฝึกกลิ้งแปรงแบบนี้ครับบางทีใหม่ๆมันอาจจะติดนะมันติดให้เราฝึกคลายนะครับถ้าเราหมุนเยอะไปมันติดครับให้เราคืนรอบสักเล็กน้อยเพื่อให้มันคลายไม่ให้มันแน่นเกินไปนะครับลองฝึกดูนะครับถ้าเราหมุนมากไปมันติดครับให้คลายนิดนึงครับแล้วเราจะได้แบบหวีตรงปลายไม่ให้มันติด ให้มันหลุดนะครับหลายคนนะครับเวลาไดร์ตรงปลายนะครับมันจะมาติดอยู่ตรงนี้นะครับมาเราคลายนิดนึงนะครับ เพื่อให้ผมมันหลุดแล้วก็สลวยลงไปนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่จะฝากไว้เวลาที่เราไดผมคนจริงๆเนี่ย ถ้าโคนผมเขาล้ม นะครับล้มไปทางไหนก็ตามครับให้ดึงย้อนกลับ จำไว้นะครับจะเจอเคสบางคนผมเขาล้มตั้งแต่ท้ายทอยขึ้นมาจนถึงความทุยเลยนะครับเพราะฉะนั้นจำไว้ว่าให้ดึงย้อนโคน นะครับ ถ้าเราไดประจำเราจะเห็นนะครับให้ดึงผมย้อนโคนขึ้นมานะครับ อ่าทีนี้มาดูด้านหน้าครับด้านหน้านี่สำคัญเวลาเราไดบ๊อบเอ๊ะเราไดยังไงผมมัน ไดยังไงผมมันก็แบะออกไปข้างหน้านะครับ ต้องสับครับสับ <laughs> ต้องให้เครดิตคนจับของผมนะ <laughs> อ่าดูให้ดีนะครับ สังเกตดูว่าเวลาที่ อาจารย์ไดบ๊อบนะครับอาจารย์จะเอียงแปรงเหมือนตอนที่เราวางมือบ๊อบทุยเทนะครับ มันจะไม่ไดตรงหรือไดเอียงขึ้นนะครับ ให้เทแปรงนะครับให้นึกถึงตอนที่เราซอยบ๊อบทุยเทตลอดนะครับ อ่าทีนี้เวลาก่อนที่เราจะวางข้างหน้านะครับ ดูให้ดีนะครับ แปรงสองมือนะครับหมุนเข้าหากัน
อืม
อืม
เก่งมาก ดีมากเลย
<laughs> นะอันนี้คือหัวใจของบ๊อบถ้าไม่เข้าใจตรงนี้ ข้างหน้ามันจะแบะแงนออกตลอดเวลานะครับอันนี้เอาเคล็ดลับมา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 บอกกันนะครับ นะครับบ๊อบมันยากตรงนี้ครับบ๊อบเวลาเราได้ อ่าเรามาดูฝั่งนี้บ้างว่าเราจะวางมือยังไงเนาะ นี่เหมือนกันครับก็คือเทนะครับ ให้นึกถึงตอนที่เราตัดบ๊อบทุยเทเข้าไว้นะครับ อ่าทีนี้มาดูข้างหน้าครับดูข้างหน้า เหมือนกันครับหักข้อมือ ไงครับ ทำไมเราไม่ได้ ไม่ใช่เด็กครับ อ่าทีนี้เรามาดู อีกชั้นหนึ่งนะครับอีกชั้นหนึ่งครับซึ่งถ้าเราปล่อยลงไปหมดเนี่ยนะครับ บริเวณส่วนนี้นะครับโคนผมมันยังยับอยู่เลย นะครับเพราะฉะนั้นเราจะแบ่งตรงนี้อีกวงกลมหนึ่งนะครับเท่ากับว่าได้ห้าวงกลม ทั้งหมดนะครับ นะอันนี้อาจารย์ก็จะแบ่งอีกครึ่งหนึ่งครับเพื่อที่จะให้ ผมมันลุกให้ทั่วครับโดยเฉพาะหัวหุ่นนะครับถ้าเราไป แบ่งเยอะเกินไปนะครับ ไอ้ตรงนี้มันจะแบนนะครับถ้าเราติดกิ๊บไว้นานไหมครับมันจะเป็นร่องเป็นรอยแบบนี้นะครับ นะมันจะไม่เหมือนผมคนจริงนะครับผมคนจริงอาจจะเก็บไว้ทีเดียวทั้งหมดเลยก็ได้นะครับแต่หัวหุ่นนะครับเราติดไว้นานนะครับแค่นี้ยังเป็นรอยเลยนะครับ นะก่อนที่เราจะไดร์เราก็ต้อง ฉีดน้ำนิดนึงครับตรงส่วนที่มันเป็นรอย เพื่อที่จะลบนะมันจะลบไม่ได้นะครับ หกเก้าสิบองศานะครับอย่าลืมนะครับไม่ใช่ลากลงพื้นอย่างนี้ อ่าลากลงยังไงก็แบนครับดีไม่ดีไปทับข้างล่างลงไปอีกอ่าก็เลยไดไปก็แบนแบนแล้วกลายเป็นไปป่องข้างล่างนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นเราต้องยกเก้าสิบของใครของมัน อ่าเวลาเรา แบ่งผมชั้นใหม่ขึ้นมาแล้วก็ตัดเอาเฉพาะชั้นใหม่ ไม่ใช่แบ่งผมชั้นใหม่แต่ไปตัดเอาชั้นนี้ไม่เกิดประโยชน์เลย นะครับ เวลาตากเราก็ตากเอาเฉพาะนะครับชั้นใหม่ ย้อนครับ พี่เด่นเห็นไหมครับพี่เด่นอยู่ตรงนี้ครับ ย้อนไปข้างหน้าเขาเรียกว่าการไดย้อนโคนเพื่อให้เกิดวอลลุ่ม นะครับถ้าเราดึงกลับหลังมายังไงมันก็แบน นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องไดย้อนโคนขึ้นไปครับ เดี๋ยวที่เขาทำแบบนี้ที่เขาปล่อยเนาะ เหมือนกันครับ เพื่อต้องการให้โคนมัน โน้มไปข้างหน้านะครับเหมือนเราดัดผมนะครับเขาจะม้วนไปข้างหน้าก่อน เวลาวางมันก็จะโค้งพอดีนะครับเช่นเดียวกันครับหลักการเดียวกัน แล้วก็ค่อยๆโค้งมาประคองมาครับพอถึงปลายนะครับ เราค่อยๆวางลงก่อนนะครับหมุนมา แล้วค่อยมา ไดปลายนิดนึงครับ แต่ถ้าเราไป ยกไว้แล้วก็มาหลายคนแล้วก็มาเป่าปลายเรียบร้อยครับหักทันที เราประคองมาครับ เราประคองมาครับค่อยๆประคองมาเรื่อยๆ พอถึงปลายเราวางลงต่ำแล้วก็หันปากไดมาข้างหลังนะครับ แล้วก็หมุนเล็กน้อย ปลายผมเขาก็จะงุ้มแล้วก็จะเงาจนถึงปลายผมนะครับไม่งั้นมันจะหักนะครับอ่าต้องแก้ตรงนี้ให้ได้นะครับ อ่านี่เราก็ไดไปตามวงกลมเหมือนเดิมครับ ไดไปตามวงกลมเหมือนเดิมนะครับ อ่าเสร็จแล้วเราก็มาไดไปข้างหลังก่อนนะครับ ก็คือไปตามวงกลมครับ ตามวงกลมเหมือนเดิม นะครับโน้มข้างหน้า อันนี้ก็โน้มย้อนโคนไปโน้มย้อน อ่าเดี๋ยวข้างหน้าครับเราจะดึงนะ เราจะดึงข้างหน้านิดนึงก็ได้ครับ เราค่อยค่อยได้ครับช่วยให้ข้างหน้า ยกขึ้นมานิดนึงไม่ให้แบนนะครับก่อนที่เราจะทำผ้าสดอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ ถ้าเราไม่ปล่อยแล้วก็เสยไปข้างหน้าไปข้างหลังก็ได้ครับ นะข้างหน้าเราก็จะมีวอลลุ่มขึ้นมานิดนึงนะครับแล้วเราค่อยไดเสยกลับมา นี่ก็โน้มนะครับโน้มไปข้างหน้า ค่อยๆซ้าย อ่าพอเราได้เสร็จแล้วนะครับเราก็ มาย้ำย้ำนิดหน่อยนะครับ อ่าทีนี้พอเสร็จแล้วนะครับบ๊อบนะครับถ้าเราสังเกตดูนะครับ บ๊อบจะไม่แสกลึกนะครับจำไว้นะครับ บ๊อบจะไม่แสกแบบนี้ ถ้าแสกแบบนี้คือยังไงก็หัวแบน ยังไงก็ไม่สวยนะครับไม่ว่าจะแสกซ้ายแสกขวาหรือแสกกลางนะครับบ๊อบนะครับเราจะต้องหวีลึกๆนะครับ หวีตบตูดนะครับอย่างที่อาจารย์เคยสอนไว้นะครับ นะแสกก็แสกเล็กน้อยแล้วก็หวีปัดมานิดนึงนี่ครับหวีปัดเข้ามาข้างหลังนิดนึงครับ หวีมาเพื่อให้ส่วนที่เขาเป็นกระบังเล็กน้อยนะครับ โยงขึ้นมานิดนึงนะครับ นะเขาจะโยงขึ้นมาเล็กน้อยครับไม่ใช่ว่า ปิดอยู่งี้นะครับ อ่าเขาจะหวีทัดกลับมาข้างหลังเล็กน้อยครับ อ่าเอามือประคองหวีผมให้เรียงเส้น นะครับ นะอย่าลืมนะครับอย่าแสก อย่าแสกลึกนะครับบ๊อบ หวีทัดกลับมาข้างหลังเล็กน้อยครับ แล้วก็ให้เขาเรียงเส้นนะครับ นะครับ แล้วก็เทคจง texture เก็บงานเก็บรายละเอียดไม่ว่าเราจะตัดทรงบ๊อบอะไรก็ตามนะครับเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับเราก็จะได้ ความทุยความเงางามนะครับของบ๊อบนะครับเพราะฉะนั้นให้มีความทุยนะครับถ้าเราไป ไดข้างล่างครับอย่างที่อาจารย์อธิบายมาทีแรกป่องเกินไปไหมครับข้างบนถ้าเราได ยกโคนไม่ได้ครับมันก็จะกลายเป็นลูกชมพู่นะครับแบนข้างบนแล้วก็ป่องข้างล่างเป็นลูกชมพู่เพราะฉะนั้นเราต้องไดนะครับข้างล่างค่อยๆยกเบาๆแล้วค่อยๆยกสูงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเราก็จะได้ เป็นลูกฟุตบอลแบบนี้นะครับบ๊อบนะครับ นะครับคลิปนี้นะครับก็คงจะมีประโยชน์นะครับสำหรับช่างใหม่ที่กำลังฝึกไดผมนะครับก็พบกับ EasyHaircut ได้ใหม่นะครับในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ สู้ๆครับ
ทำไมปากกับจมูกติดกันอย่างนั้น นะเล่น